สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มานะครับมารีวิวนะฮะเป็นรถถังเอ้ยไม่ใช่ รถบังคับวิทยุ ทหารนะครับ เป็นรถ6ล้อนะครับ JJRC นะครับในรุ่น Q60 ขนาดสเกล 1:16 นะครับระบบควบคุม 2.4 GHz นะครับระบบขับเคลื่อนเป็น 6WD ก็คือขับเคลื่อนทั้งหมด 6 ล้อนะครับเป็นOFF-ROAD นะฮะ MIRITARY TRUK นะครับ เป็นชุดพร้อมเล่นนะครับ เป็นระบบเกียร์นะครับ มอเตอร์ เป็นระบบแหนบ นะครับ แล้วก็เป็นเพลาทุกอย่างจะ คล้ายคลึงกับของจริงนะครับ ก็คือเหมือนย่อส่วนมาเลย ก็คือเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับผม แกะกล่องนะครับ กล่องอะไรร่วง นี่ครับตัวรถ กล่องนี้ก็จะเป็นพวกรีโมท คอนโทรลนะครับ มีสายชาร์จนะฮะ เป็น USB แล้วก็แบตเตอรี่ 700 แอมป์ 1 ก้อนนะครับ เป็น 6 โวลต์นะครับผม นะครับ รีโมทใช้ถ่าน 2A จำนวน 2 ก้อนนะครับ มาดูช่วงล่างที่ผมว่านะครับ อันนี้เป็นเขียวทหารนะครับ ฝาท้ายเปิดได้ไหม ฝาท้ายเปิดได้นะครับ นะครับ เป็นทรงแบบโบราณนะฮะ สีเขียวทหาร นะครับ เป็นระบบชัดซีนะฮะ มีแหนบนะครับ เพลาชุดเกียร์ นะครับ ขับเคลื่อน6ล้อนะครับ เนี่ย ชิ้นงานสวยนะครับ มีไฟหน้าด้วย โอเคนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ใส่ด้านหน้านะฮะ เสียบปลั๊ก ชุดนะครับมันก็พร้อมเล่น เหมาะสำหรับ นักสะสมดีกว่าที่ชอบพวกรถบังคับแนวเนี้ยนะครับ หรือพวก ลูกค้าที่เป็นกลุ่ม ทหารเก่านะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นปลดเกษียณหรือว่าประจำการอยู่อาจจะมีความคลั่งไคล้ ใน ยุทโธปกรณ์สงครามอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปสะสมหรือไปตั้งโชว์ได้นะครับ หรือเราจะเอาไว้เล่นชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดรีโมทนะครับ เปิดรีโมทปุ๊บ เปิดสวิตช์ นะครับ เคลื่อน6ล้อเลย ยางเป็นยางนิ่มนะครับผม โอเค มาทดสอบ ลุยป่าลุยหญ้าได้นะครับ 6x6 ชิ้นงานสวยมากเลยนะครับผมชอบมากเลย มันดูสวยคลาสสิกดีนะครับ น่าจะหญ้าพันล้อนะครับ เป็นไง นะครับ โอเคนะครับก็มันก็ สวยดีแล้วก็มันก็วิ่งได้โอเคนะครับ อ๋อลืมให้ดู ประตูมันเปิดได้นะครับ นี่ สองข้างเลย กระจกเป็นยางนะครับไม่ต้องกลัวหัก มีไฟด้านหน้าเห็นไหมฮะ ช่วงล่าง เป็นอิสระนะครับเนี่ยเพลาเป็นอิสระ ล้อเป็นอิสระ ก็คือถ้าเวลาปั่นจะปั่นพร้อมกันนะครับ ไปทางเรียบๆบ้าง พวกนี้มันมีแรงบิดนะครับมันจะไม่มีความเร็วนะครับรถทหารมันไม่วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็คือ อุปกรณ์แต่งอะไรเงี้ยพวกชุดเกียร์แต่งเงี้ยมีนะครับ แต่ว่าแพง สำหรับคนใจรักจริงๆนะครับแพงกว่าซื้อรถชุดพร้อมเล่นแบบนี้อีกนะครับอุปกรณ์แต่งอะนะครับ มันก็อยู่ที่ใจรักใจชอบนะครับถูกใจมันก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตาม ID Line และเบอร์โทรที่ว่าผมลงไว้นะครับราคาก็จะแจ้งไว้ที่คลิปวิดีโอ นะครับผม